ก็มา ทำแบบฝึกหัดกันต่อ จากคราวที่แล้วก็ พูดถึง การแจกปัญจมีวิภัตติในฝ่าย ปรัสบท เดี๋ยววันนี้ก็มาทำ คู่ไปเลยทั้งปรัสบทอัตโนบท แต่ก็จะทำให้มันไม่เสียเวลารวดเร็วขึ้น หมายถึงว่า สองสาม คลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ซ้อมมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็จะไป เร็วขึ้น ก็จะ เป็นปัจจธาตุนี่แหละ แต่แจกในฝ่าย กรรมวาจก นะ กรรมวาจก ซึ่งกรรมวาจกเนี่ยปัจจัยมันก็คือ อิยะ เพราะฉะนั้น ฝ่ายของ ปฐมบุรุษ มัธยมบุรุษ อุตตมบุรุษ ของก็จะต้องเลือกฝั่งนี้ นะ วิภัตติฝั่งนี้มาใช้ ก็จะเป็น ปะ จิยะเลยปะจิยะ ตัง ฝ่ายพหุวจนะก็จะเป็น ปะจิ ยันตัง นะ อันตัง ปะจิยะนี่ยืนพื้นเลยแล้วก็เอาวิภัตติมาใส่ ก็เป็นสสุ ปะจิยะ แล้วก็เอาวะโหมาใส่ ปะจิยะ พอเอไม่ใช่เอไม่ใช่เออย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ใช่ เพราะนั้น เราก็ ลบไปไม่ใช่อย่างนี้ แต่เป็นปจิเย ก็คือมี เอ ตรงนี้ นะ แล้วก็พูดง่ายๆคือออ่างจริงๆมันจะไม่เห็นตัวนะ ก็เป็นปจิ ยะ อามะฮาเซ โอเค ลองทำธาตุตัวอื่นดูบ้าง เอาธาตุอะไรดี อาวัฏะดีกว่าจะได้มีความคุ้นเคยในหลายๆตัว วัฏธาตุ แปลว่ากล่าว บอกพูดเหล่านี้นะ ซึ่ง วัฏธาตุเนี่ย ปัจจัยที่ที่เขานิยมใช้เนี่ยเขาจะเป็น อาปัจจัยอันนี้หมายถึงกตุวจกนะ อาปัจจัยแล้วก็ เอปัจจัย มันก็ลองดูเลย ปฐมบุรุษ มัธยมบุรุษ อุตตมบุรุษ เอาอะก่อน ถ้าอะก็จะเป็น วัฏ ตุ แล้วก็ วะ ทาหิ ทาเพราะว่า ต้องทีฆะ ที่สุดธาตุด้วย หรือถ้าไม่ทีฆะก็จะเป็น วะทะ แล้วก็ลบหิออก ต่อไปก็เป็นวะ ทามิ อ่ะ แล้วก็ ฝ่ายพหุวจนะก็จะเป็น วะทันตุ วะ ทะถะ วะทามะ ทีนี้ เรามาดูฝ่าย อัตโนบทบ้างอัตโนบทก็คือลงอิยปัจจัยก่อนนะ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่อะอย่างเดียวแล้วต้องมีอิยะด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น วะทะแล้วก็เติมอิยะลงไป นะ เพราะฉะนั้น เราก็ค่อยใส่วิภัตติ ตังนี้ วะทิ ยะใช่ไหมแล้วก็สสุ วะ ทิ ยะใช่ไหม แต่นี้เป็น A ก็เติม A ตรงนี้วะทิเย ไปเร็วเลยนะ วะทิ ยัน ตัง วะ ทิยะวะโห วะทิยะ อามหะ เซ ทีนี้พอมันเป็น A ปัจจัย A ปัจจัยหมายถึงฝ่ายกตุวจกนะก็คือฝั่งนี้ ถ้าเป็น A ปัจจัยเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็น วะ ไม่ใช่อะละก็จะเป็น A ใช่ไหมวะเทตุ แล้วก็วะ เทใช่ไหมแล้วก็อันตะ แล้วอันตุ วะเทนตุ วะทะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นวะ เท หิ ที่ ลงหิแล้วตัวนี้ยังเป็น A ได้เพราะว่ามันเป็นเสียงยาวอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นวะเทถะ วะเทมิ วะเทมะ เป็นต้น ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเดิมเพราะตรงนี้มันเป็นอิยปัจจัยไม่ใช่ A เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูอีกสัก ตัวหนึ่งไหม นอกจากวัฏธาตุที่จะแปลว่ากล่าวแล้วเนี่ย ก็จะมี กัตถธาตุเหมือนกันที่แปลว่ากล่าวได้เหมือนกัน โอเคเพราะฉะนั้นก็ ลองดู จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะแค่การ มาต่อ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 กันเฉยๆ เพียงแต่ว่าสำคัญคือจำวิภัตติให้ได้นี่แหละ จำวิภัตติให้ได้แล้วเราก็แยกออกได้ว่า เป็นวิภัตติอะไรตัวนี้อยู่ในมันจะมีไหมวัตมานาหรือเปล่าหรือว่าหมวดอื่น อันนี้เราก็ต้อง ต้องท่องต้องจำให้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไปท่องกันด้วยนะ โอเค ต่อเลย เพราะฉะนั้นกถะเนี่ยก็จะลงได้สองหมวดก็คือ อะกับ เอ อีกเช่นเดียวกัน นะเอาอะก่อน กะถะใช่ไหม ตุ กะ ถาหิ ถ้าไม่หิ ก็จะเป็นกถะอย่างเดียว แล้วก็ กถามิ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อกะ กถันตุ กะ ทะ ทะ นะแล้วก็ กะ ถามะ ส่วนฝั่ง เอ่อเขาเรียกว่า อัตโนบทเนี่ย จะไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะฉะนั้นก็จะ ไม่ค่อยทำตัวให้ดูนะแต่ก็รู้ว่าถ้าเกิดทำก็ใส่อิยะลงไปนะ เพราะฉะนั้นก็จะประหยัดเวลาทำฝ่ายของ พระสบทซึ่งใช้กันมากๆเลย ทีนี้เราลอง A ปัจจัยบ้างก็จะเป็นกเถตุก เถนตุ อันนี้จะเป็นกเถหิ กะ เถถะ กเถมิกเถมะ สำคัญก็คือต้องไปท่องให้ได้นี่แหละตุอันตุหิทะมิมะ ตังอันตังสสุวะโหเออัมหเส นะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็ มาดูกันว่า วิภัตติอื่นๆจะเป็นยังไงบ้าง